โอเคครับอ่าส่วนเรื่อง Cmw หนึ่งศูนย์เก้า นะครับผมจะมาบอกคร่าวๆว่าวิธีการเซตเซตยังไงนะครับ Cmw หนึ่งศูนย์เก้า นะครับเป็นระบบแบบเซตที่มีเมนูอยู่ในตัวนะครับเมนูทั้งหมดจะมีอยู่สี่เมนูนะครับเริ่มจากที่เมนูแรกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูไดอะแกรมนะครับ เมนูแรกจะเป็นเกี่ยวกับ การจับระยะของเซนเซอร์นะครับว่าอยากจับได้กี่เมตรสูงสุดถึงหกเมตรนะครับสองการไว้ตรวจจับนะครับมีสามระดับต่ำปานกลางและสูงสุดนะครับสามนะครับความเร็วในการ ปิดของเซนเซอร์นะครับความเร็วในการปิดในที่นี้คือเป็นความเร็วที่เกี่ยวพันกับตัวไม้กั้นนะครับผมว่าอยากให้ปิดกี่นาหลังจากรถผ่านไปแล้วกี่วิอยากให้ปิดนะครับส่วนอย่างที่สี่คือหน่วงรีเลย์นะครับหลังจากสามเมนูนี้ นะครับปรับรีเลย์ได้นะครับประมาณถึงหกวินะครับผมโอเคทีนี้ ส่วนตัวของ อ่าหัวข้อแต่ละหัวข้อนะครับเขาก็จะบอกไปว่าแต่ละหัวข้ออันนี้เมนูที่หนึ่งนะครับก็จะบอกดังนี้ว่าตั้งค่ายังไงนะครับไว้กี่วินะครับเมนูที่สอง เมนูที่สาม เมนูที่สี่ นะครับ ซึ่งเวลาเข้าเมนูแล้วนะครับไฟสีฟ้าจะขึ้นนะครับไฟสีน้ำเงินจะขึ้นนะครับจะขึ้นก็แล้วแต่ตามที่ตั้งไว้เลยนะครับหนึ่งติดค้างสองติดค้างสามติดค้างไอ้ที่หนึ่งติดค้างสองติดค้างสามติดค้างนี่คือเอ่อเป็นหลอดไฟตรงนี้นะครับซึ่งไล่ตั้งแต่ซ้ายคือหนึ่ง สอง สามนะครับถ้าดวงไหนเปลี่ยนไปตามสถานะที่ไดอะแกรมบอกนะครับก็คือณ ตอนนั้นแหละเราตั้งเป็นช่วงเมตรระยะของที่ไดอะแกรมเขาบอกไว้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะ สอนวิธีเบื้องต้นนะครับก็คือเวลากดนะครับวิธีขั้นตอนก็คือกดค้าง ปุ๊บเลือก พอเข้าไปเมนูปุ๊บกดคลิกคลิกคลิกเพื่อเลือกคำสั่งพอเสร็จปุ๊บนะครับจะเซฟให้กดค้างไฟสามดวงจะกระพริบแล้วออกนะครับเวลาใช้งานต้องตั้งค่าทีละเมนูนะครับสมมุติว่าผมอยากเข้าเมนูที่หนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนเลยว่าหน้าเมนูมันเป็นยังไงกดค้างก่อน อ่ะนี่ผมกดค้างนะครับ โอเคสถานะไฟของในตัวอุปกรณ์จะขึ้นเป็นลักษณะอย่างนี้หนึ่งขึ้นสองขึ้นสามขึ้นแล้วก็หนึ่ง สามขึ้นพร้อมกันนะครับซึ่งถ้าเรากดค้างปุ๊บอันนี้จะเข้าสู่หน้าให้เลือกเมนูแล้ว นะครับ เดี๋ยวรอเริ่มใหม่อ่า สายสุดอันนี้เมนูที่หนึ่ง อันนี้เมนูที่สอง อันนี้เมนูที่สามส่วนหนึ่งกับสามขึ้นพร้อมกันคือเมนูที่สี่นะครับถ้าอยากเข้าเมนูไหนนะครับไฟถึงตรงไหนให้กดปล่อยอันนี้ผมจะเข้าเมนูที่หนึ่ง อ่ะผมกดปล่อยพอกดปล่อยปุ๊บจะเข้าสู่หน้าเมนเข้าไปในฟังก์ชันเมนูซึ่งอันนี้เป็นเมนูเกี่ยวกับระยะระยะของเซนเซอร์นะครับ ระยะของเซนเซอร์อ่าผมเกือบลืมบอกก็คือ ถ้าเราจะเซตหน้าเมื่อกี้เราต้องรีบเซตเลยนะครับมันจะมีเวลาของมันไม่งั้นมันจะออกมาหน้าหลักอ่ะกดใหม่ กดค้าง อ่ะเข้าหน้าเมนูที่หนึ่งเมนูที่สองเมนูที่สาม เมนูที่สี่แล้วมันจะกลับมาวนลูปครับหนึ่งอ่ะได้หนึ่งปุ๊บปล่อยทีนี้เราก็เลือกได้เลย นะครับมันจะมีสถานะนะครับอยู่ในนี้ อยากให้ เอ่อผมอยากให้ค้างสี่เมตรสี่เมตร เอ่อสี่เมตรจะอยู่ที่ โทษนะครับโทรศัพท์ผมดับไป อ่าสี่เมตรจะเป็นหนึ่งบวกสามติดค้างนะครับ หนึ่งบวกสามติดค้างก็คือ เราต้อง ตั้งสถานะอ่ะอย่างนี้ อย่างเงี้ยคือหนึ่งบวกสามติดค้างคือไฟหนึ่งกับสามติดค้างคือมันจะบอกว่าสี่เมตร ถ้าเราอยากเอา สี่จุดห้า เราก็กดอีกทีหนึ่ง นะครับทีเนี้ย อ่ะอันนี้กลับเข้าสู่หน้าเมนูเดิมทีนี้อ่ะสมมุติว่าเราเลือกได้แล้วว่าเราเอา สี่จุดห้า เมตรแล้วนะครับเลือกได้ปุ๊บเรากดเซฟด้วยการกดค้าง ไฟสีแดงจะขึ้นพร้อมกันแล้วจะกระพริบ อ่ะรอให้มันดับกดค้างจนกว่าจะดับอ่ะทีนี้มันหายไปแล้ว นะครับทีนี้เท่ากับว่าเราเซฟเซฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะการใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับถ้า ใครสงสัยนะครับก็ inbox เข้ามาถามที่หลังได้นะครับ ประมาณนี้ครับ